ครับ Spring News ยังคงเกาะติดเหตุการณ์อาคาร หก ชั้นนะครับถล่มลงมาที่อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีในช่วงมืดเมื่อวานเนี่ยทางจังหวัดก็ต้องสั่งระงับการค้นหาในชั่วคราวนะครับแล้วก็เมื่อวานเนี่ยถือว่าแม้จะเป็นโอกาสเพียงเล็กน้อยที่จะช่วยคนออกมาเนี่ยก็ทุกคนก็เต็มที่นะฮะแล้วก็มีข่าวดีเดี๋ยวพาไปดูภาพนี้ครับ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ตรงนี้แหละครับที่เขาเรียกกันว่าวินาทีชีวิตจริงๆนะครับเป็นวินาทีชีวิตที่ช่วยคุณกล้านรงค์ปราบภัยอายุ
จริงจริงลุ้นน่าดูเลย
ยี่สิบสี่เองนะฮะ สภาพคืออิดโรยมากอ่ะเพราะว่าติดอยู่ใต้ซากปรักหักพังของซากตึกที่ถล่มลงมา
อืม
โอ้โหออกมาได้ประชาชน
เป็นวันเลยนะ
เ
คนที่เจ้า
คะ
ฮกันเลยนะเมื่อกี้ได้ยินเสียง
หน้าที่เนี่ย ปรบมือส่งเสียงดีใจเพราะว่าเป็นความพยายามที่จะช่วยเหลือคนให้ได้ออกมาได้ให้ได้มากที่สุดเนี่ยนะครับมีประชาชนมาให้กำลังใจกันเยอะเลยนะฮะตลอดการช่วยเหลือ ยี่สิบเจ็ด ชั่วโมง
วันกว่า
วันกว่าๆเนี่ยนะครับที่ติดกันอยู่เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
รถกู้ชีพก็นำคุณกล้านรงค์ไปส่งโรงพยาบาลปทุมธานีเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เมื่อวานเนี่ยภารกิจหลักๆก็คือการพยายามที่จะกู้ภัยก็คือค้นหาผู้ที่รอดชีวิตนะครับมีทั้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยทหารแพทย์พยาบาลระดมกำลังกันใช้เครื่องเจาะจากหน่วยบัญชาการฐานพัฒนาเพื่อเปิดพื้นที่ให้มีช่องว่างแต่ว่าใช้รถใหญ่ไม่ได้เพราะมันจะ กระทบกระเทือนนะครับในตัวซากอาคารที่พังลงมาเนี่ยนะครับแล้วก็จะไปกระทบกับผู้ติดค้างใต้ซาก ก็พบผู้เสียชีวิตอีกหนึ่งรายนะครับคุณเชษฐากัมพูชาติอันนี้มาจาก
ใช่ค่ะ
ค่ะ
บุรีรัมย์อายุ สี่สิบ ปีเป็นคนงานก่อสร้าง
ค่ะ
ถูกคานของอาคารทับนะครับคือรวมตอนนี้เนี่ย เฉพาะที่เอาศพออกมาได้อย่างเป็นทางการนะฮะสามรายนะครับคุณเชษฐาเมื่อสักครู่นี้แล้วก็เป็นคู่แม่ลูกที่นอน
อืม
ค่ะ
ค่ะ
กอดกันคุณอ้วนนะครับและก็ลูกชายวัยสี่ขวบที่เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ เจ้าหน้าที่ในพื้นที่ก็ยังคงเห็นแล้วครับว่ามีใครอยู่ตรงจุดไหน
เห็นมีเห็นศพแต่ว่ายังออกมาไม่ได้ต้องยุติไปก่อนนะคะ
อ่า ครับก็มีผู้ติดใต้ซากอาคารอีกประมาณเจ็ดคนก็มีชื่อออกมาแล้วนะฮะคุณใกล้รุ่งทับคอนบุรีนางเพียบทับคอนบุรีนะครับนายสิทธิโชคแก้มมณีนายธนากรตรีเมฆนายดนัยสุขสมคุณธวัชชัยสุขสมนะครับแล้วก็นายอิมเครือซึ่งคนนี้เป็นแรงงานกัมพูชา
นะคะก็เมื่อคืนนี้เนี่ยจริงๆพยายามค้นหากันตลอดทั้งคืนแต่ด้วยความที่แสงสว่างค่อนข้างน้อยแล้วก็ฝนตกลงมาก็จำเป็นต้องยุติการค้นหาเดี๋ยววันนี้จะมีการรื้อซากปูนต่อเนื่องในเวลา
อืม
แปดโมงเช้าของวันนี้ในขณะเดียวกันเนี่ยคุณธเนศวีระศิริซึ่งเป็นที่ปรึกษาสมาคมวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เนี่ยก็พูดถึงการตรวจสอบสาเหตุ
ครับ อืม
คือหลายคนอยากรู้เอ๊ะมันเกิดมาจากโครงสร้างการออกแบบหรือว่าความประมาทอะไรยังไงเนี่ยนะคะเบื้องต้นคุณธเนศบอกว่ายังตรวจสอบได้แค่ภายนอกเท่านั้นโครงสร้างอาคารต้องรอให้เจ้าหน้าที่นำผู้ที่ติดต่อเอ่อติดอยู่ภายใต้ซากอาคารออกมาทั้งหมดก่อนจึงสามารถดำเนินการได้อย่างละเอียดส่วนโครงสร้างนะคะขออภัยค่ะโครงการก่อสร้างอาคารคอนโดดังกล่าวเนี่ยตามแบบการก่อสร้างมีทั้งหมดสองอาคาร
อืม
อาคารหนึ่งเนี่ยสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วอย่างที่เราเห็นในภาพด้านหลังเนี่ยนะคะส่วนตึกที่ถล่มเนี่ยอยู่ระหว่างการก่อสร้าง
ครับ อยู่ทางฝั่งตะวันตก
ใช่สร้างไปแล้วครึ่งหนึ่งแล้วก็เกิดถล่มมาก่อนผู้รับเหมาก่อสร้างในโครงการใกล้เคียงระบุบอกบริเวณนี้เนี่ยเดิมเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำและเคยถูกน้ำท่วม
ครับ อืม ครับ
ถ้าจำกันได้ตอนปีห้าสี่ตอนนั้นทีนี้ก็อาจจะมีมี
ค่ะ น้ำท่วมใหญ่
มีผลเหมือนกันในเรื่องของพื้นดิน
ใช่
มันอาจจะนิ่มมันอาจจะทรุดได้นะคะอันนี้อาจจะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุตั้งไว้ก่อนนะคะส่วนด้านของคสชเนี่ยนะคะพันเอกวินไทยสุวารีรองโฆษกกองทัพบก
ใช่ ครับ
ก็เปิดเผยว่าทางพลเอกประยุทธ์เนี่ยเป็นห่วงมากตอนนี้สั่งกำชับผ่านหน่วยทหารที่เกี่ยวข้องให้เร่งดำเนินการช่วยเหลือประชาชนรวมถึงสั่งไปยังผู้บังคับบัญชาที่เกี่ยวข้องโดยตรงนะคะแล้วก็ทางผู้ว่าที่ปทุมธานีซึ่งจะมีการรายงานความคืบหน้าในที่ประชุมคสชชุดใหญ่วันนี้เขาจะประชุมกันเอาเรื่องนี้เขาที่ประชุมด้วย
ครับ อืม ครับ
ส่วนทางด้านของหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลนะคะปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีเมื่อวานท่านลงพื้นที่เลย
อ๋อ ลงพื้นที่ใช่
ไปตรวจสอบผู้สื่อข่าวก็โอ้โหรุมถามกันเนี่ยนะคะรวมถึงตัวคุณสุชัชวีสุวรรณสุวรรณสวัสดิ์คนนี้เป็นนายกวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยคือระบุว่าสาเหตุเนี่ยตอนนี้เขาคาดว่าสามประเด็น
อืม
คือเรื่องแรกคือเรื่องของการออกแบบวัสดุที่ใช้แล้วก็ขั้นตอนการก่อสร้างได้มาตรฐานหรือไม่เชื่อว่าไม่น่าจะเกี่ยวกับเรื่องของภัยธรรมชาติเพราะว่าฝนมันไม่ตกนะคะหกชั้นเนี่ยจริงๆการออกแบบมันไม่ได้ยากอะไรมากนักเรื่องแบบนี้มันไม่ควรจะเกิดขึ้นมันไม่ได้เอียงก่อนมันถล่มลงมาด้วยนะคะก็เดี๋ยวไป
อืม
กำลังสอบสวนในส่วนของเจ้าของโครงการรวมถึงคน
อืม
ค่ะ
ที่ควบคุมโครงการเนี่ยนะคะ
อืม
ก็เดี๋ยววันนี้วิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยก็จะแถลงข่าวถึงเรื่องนี้ด้วย
ครับ
นะคะ
คดีนะครับเรื่องของคดีตอนนี้ก็ถือว่าหลายคนก็ให้ความสนใจอ่ะ
เจ้าของโครงการอยู่ไหน
เจ้าของโครงการด้วยวิศวกรผู้
ค่ะ
ผู้รับเหมา
ควบคุมการก่อสร้างแม้แต่กระทั่งในพื้นที่ที่ต้องมีการขออนุญาตต่างๆเหล่านี้เนี่ย
อืม
ใช่ค่ะ
นะครับพลตำรวจตรี สมิทธมุกดาสนิทผู้บังคับการตำรวจภูธรปทุมเนี่ยนะครับบอกว่าตอนนี้ติดต่อนะครับทั้งวิศวกร บริษัทปลูกแปลงจำกัดซึ่งเป็นผู้รับเหมาแล้วเนี่ยเพื่อให้มาให้ปากคำหากไม่มาต้องขอหมายจับนะครับแต่ยังไม่ขอเปิดเผยชื่อเจ้าของโครงการรวมถึงผู้รับเหมา นะแต่ว่ามันก็หยุดสื่อมวลชนไม่ได้หรอกเพราะไป
ไปสืบกันมานะคะ
ต้องพยายามจะคุยกันนะดูอืม
สอบว่าเป็นของใครอะไร ก็ได้ข้อมูลว่าบริษัทที่รับก่อสร้างอาคารนี้เนี่ยชื่อบริษัทปลูกแปลงจำกัด
ค่ะ
มีคุณชนัยชนเกิดเทศเป็นเจ้าของ
อืม
คุณชนัยชนเนี่ยเป็นบุตรชายของนายชลอเกิดเทศก็คือ
นามสกุลคุณ
อดีตผู้บัญชาการตำรวจประจำกรมตำรวจเนี่ยแหละแต่ว่าถูกถอดยศพลตำรวจโทเพราะว่ามีคดีตอนนี้ก็อายุมากแล้วนะฮะ
อ๋อ อืม
เนื่องจากตกเป็นผู้ต้องหาคดีสองแม่ลูกธนักศรีธนขันธ์คดีที่โด่งดัง นะครับ แล้วก็มีนายจิระขันมั่นเป็นวิศวกรควบคุมการก่อสร้างอยู่ในโครงการยูเพรสนะครับซึ่งภายในโครงการเนี่ยก็อย่างที่เรียนไปว่ามีเสร็จไปแล้วบางส่วนนะครับก็บางส่วนก็มีคนเข้าพักอาศัยคงก็โหหวาดระแวงพอสมควรนะ
อืมใครจะอยากอยู่แล้วนะคะ
สำหรับอาคารที่เสร็จไปแล้ว
ตอนนี้ก็เหมือนต้องไปพุ่งเป้าดูที่วิศวกรรมก่อน
อืม
การก่อสร้างเป็นอย่างไร
ใช่
แปลนถูกต้องไหม หลังจากนั้นก็จะไปดูที่ผู้รับเหมาอีกทีนะคะ ว่ากระทำถูกต้องไหม พวกเหล็กพวกปูนใช้ตามมาตรฐานตามเกณฑ์หรือเปล่านะคะส่วนช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ครับ
เราจะไปติดตามบรรยากาศสดๆกันเลยนะคะ ที่บริเวณที่เกิดเหตุตึกหกชั้นถล่มที่จังหวัดปทุมธานี ตอนนี้ผู้สื่อข่าวของเราอยู่ในพื้นที่แล้วนะคะ
ค่ะ
ครับ
คุณอรวรรณเบ้าหล่อทองค่ะ สวัสดีค่ะ
เชิญค่ะคุณอรวรรณค่ะ
เชิญครับ
เชิญค่ะ
เดี๋ยวคุณอรวรรณนะคะอยู่ในพื้นที่เกิดเหตุบอกว่าวันนี้แปดนาฬิกาเนี่ยนะคะใกล้แล้วอีกครึ่งชั่วโมงก็จะมีการ
ค่ะ
ของพื้นที่ที่ได้รับความเสียหายจากตึกถล่มนะคะบริเวณคลองหกค่ะยังคงมีเจ้าหน้าที่นะคะคอยสังเกตการอยู่ตลอดเวลาค่ะรวมไปถึงนะคะหลังจากที่เมื่อวานนี้นะคะได้มีการทำการช่วยเหลือนะคะผู้ที่รอดชีวิตหนึ่งรายค่ะ
รื้อค่ะ
และบริเวณนี้เองนะคะคุณผู้ชมคือบริเวณที่จะ เป็น บริเวณที่นายกล้านรงค์นะคะปราบภัยค่ะหรือว่าพานนะคะติดอยู่บริเวณซอกตึกค่ะถล่มนานกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะซึ่งเจ้าหน้าที่ที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยนะคะทหารแล้วก็ทีมแพทย์พยาบาลได้ระดมกำลังใช้เครื่องมือขุดเจาะจากหน่วยงานบัญชาการทหารพัฒนานะคะเปิดพื้นที่ให้มีช่องว่างค่ะแล้วก็พยายามนำตัวของนายกล้านรงค์นะคะออกมาได้ในช่วงเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาห้าสิบนาทีค่ะโดยที่นะคะขณะที่นาย พงศธรนะคะสัจจะ ชลพันธ์นะคะผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีค่ะก็ได้ประกาศนะคะให้มีการยุติชั่วคราวในเวลาสองทุ่มที่ที่ผ่านมาเมื่อคืนนี้นะคะวันนี้เองค่ะก็จะมีการประชุมประเมินสถานการณ์อีกครั้งในช่วงเวลาประมาณ แปดนาฬิกาค่ะก่อนทำการค้นหาผู้ที่ติดอยู่ในซากตึกต่อไปโดยคาดว่านะคะผู้ที่ตะผู้ที่ติดอยู่ด้านในนะคะมีอีกประมาณห้าคนค่ะซึ่งจากการสอบถามจากเจ้าหน้าที่นะคะบอกว่าส่วนใหญ่น่าจะติดอยู่ในโซน C แล้วก็โซน B บริเวณที่ติดกับถนนด้วยค่ะ และเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะก็ได้มีการสอบถามกับญาติค่ะที่ได้มาสังเกตการณ์นะคะคนที่เป็นชาวกัมพูชาค่ะได้บอกว่าเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะคะก็ได้ฝันเห็นนะคะญาติของตนเองหรือว่าสามีนะคะมาเข้าฝันแล้วก็บอกว่าให้ดูแลลูกแต่ว่าก็ยังคงมีความหวังนะคะที่จะให้ สามีนะคะรอดชีวิตกลับมาค่ะ โดยวันนี้นะคะเจ้าหน้าที่ทหารแล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยค่ะก็ได้นำเครื่องมือเพื่อเพิ่มการค้นหานะคะเพิ่มอีกหนึ่งคันค่ะโดยให้การค้นหารวดเร็วยิ่งขึ้นนะคะแต่ว่าคาดการณ์ว่าต้องใช้ระยะเวลานะคะนานพอสมควรค่ะอาจจะถึงห้าถึงว่าเป็นห้าวันหรือว่าสัปดาห์หนึ่งค่ะ โดยเราจะเห็นบรรยากาศนะคะช่วงเช้าก็ยังคงมีเจ้าหน้าที่นะคะแล้วก็ ทั้งปภ.เองแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจทหารรวมไปถึงนะคะเจ้าหน้าที่แพทย์พยาบาลค่ะมาคอยสังเกตการณ์นะคะ ที่สำคัญนะคะญาติผู้ที่มารอคอยความหวังแล้วก็มีปาฏิหาริย์นะคะยัง มาเฝ้ารอดูค่ะว่าญาติจะได้รับความช่วยเหลือต่อไปค่ะและนี่นะคะก็คือบรรยากาศล่าสุดนะคะบริเวณที่มีตึกถล่มลงมาค่ะโดยความเคลื่อนไหวต่อไปนะคะเราจะนำเสนอหรือว่า เพิ่มข้อมูลยังไงก็อยากจะให้คอยติดตามชมช่วงนี้กลับไปที่สถานีก่อนค่ะ